หลายคนคงสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าต้นสตรอเบอรี่มันเกิดมาได้ยังไงค่ะ เคยสงสัยเหมือนกันค่ะว่าเขาเพาะทั้งต้นหรือว่ายังไง นี่ค่ะ เราเพาะจากเมล็ดนะคะ เรานำเมล็ดมาปลูกนะคะ นี่ค่ะได้หลายต้นเลยเห็นไหมคะ รอมันโตนะคะ แล้วรอกินไปด้วยกันนะคะ และนี่ค่ะเมล็ดต้นกำเนิดของสตรอเบอรี่เราได้มาจากรอบๆของผลสตรอเบอรี่นะคะ ที่เป็นเม็ดขาวๆเหมือนงานี่เองเราแค่ออกมาทีละเม็ดนะคะ แล้วนำมาเพาะค่ะ และนี่คือผักคอสค่ะ ผักสลัดที่คนนิยมกินกันมาก เราเพาะขึ้นมาเองจากเมล็ดนะคะ จากนั้นเราเอามาลงดินค่ะ แยกออกมาเป็นต้นๆนะคะ
เรากินเสร็จเราเอาต้นมาปักจนได้ดอก
ต้นกำเนิดมาจากตรงนี้ค่ะดอกเลยอะค่ะ คุณผู้ชม เนี่ยค่ะ เราเก็บจากดอกที่เป็นขาวๆนะคะ แล้วเอามาแช่น้ำแล้วก็เอามาลงดินนะคะ นี่ค่ะ รู้แล้วใช่ไหมคะว่าคอสมาจากไหน ต่อมาค่ะ เป็นเชอร์รี่นะคะ เราได้เชอร์รี่มาแล้วนะคะ เนี่ยเป็นลูกเชอร์รี่นะคะ เราแกะออกมาเป็นเม็ดแข็งๆใช่ไหมคะ เราก็เอาสากทุบ จากนั้นมันก็จะออกมาเป็นเม็ดเล็กๆลงมาอีกนะคะ อยู่ด้านใน แล้วเอาเม็ดเล็กๆนั่นแหละค่ะ มาปลูกนะคะ แล้วมันก็จะเป็นต้นสตรอเบอรี่ให้เรากินนะคะ ติดตามชมต้นสตรอเบอรี่ในตอนต่อไปนะคะ ว่าจะงอกยังไง ขอบคุณค่ะ